กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกลับพบกับผมบังพารวยครับผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับผมนะเกมเก่าเกมแก่ทางค่าย PG ครับผมนะวันนี้บังก็มีเทคนิคดีๆมาฝากครับผมนะด้วยทุน30 บาทอย่ารอช้าสาดกันไปยับยับยาวๆผมนะ ไปล้างหน้าไก่ไป3ทีครับผมจัดมา สุดจัด ไปครับผม ไปดอกนี้ยังได้อยู่นะ คิวมาเอ้ามาสิมาดิยังไงมันมีต่อว่าซูชิสวย จัดไปครับผมไปครับผมล้างหน้าไก่แล้วก็10หมุน auto ครับเหมือนเดิมครับตาม step ของบังพารวยอยู่แล้วนะครับผมนะประมาณนี้ครับเราจะรอบังจ๋าไม่ได้นะครับผม ดอกนี้ซูชิมาสิครับสุดจัด จัดมา คูณ4ดอกนี้คิวคูณ4ดอกนี้ยังไง ยังไงครับเนี่ย ยังไงอย่างเงียบดิครับผมอย่างเงียบเฮ้ย โอ้โห ไปครับผมล้างหน้าไก่ไป3ทีครับตาม step ตาม step ตาม step ใบพัดมาจังหวะนี้สวยจัด ไปครับทีที่3ไปครับผมเตะหมุน auto จัดไปครับจัดไป มาดี จังหวะนี้คิวสวย จัด เจช่อง2หน่อยซูชิมาสวยครับ มา สุดจัดใบพัดดอกนี้ยังไงซูชิมาจังหวะนี้สวยดีครับผมจังหวะนี้มาครับ comeback กลับมาแล้วคิวต่อสวยจัดเพื่อนโอ้โหเพื่อนพี่เป็นไงครับผมโหดจัดโหดจัดครับผมเทคนิคดีๆนะเพื่อนนะเทคนิคดีๆนะการไล่ bet นะดูนะผมนะดูนะจัดไปเงินรางวัล super mega 111 บาทเข้ามาเลยครับเต็มคาราเบล เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมครับผมนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะผมนะบังเล่นให้ดูเป็นวิทยาทานเฉยๆครับการละเล่นมีได้มีเสียนะครับผมนะวันนี้บังก็ตั้งใจเอามาแค่หลักพันนะผมแค่หลักพันพอผมนะแค่หลักพันพอนะแค่หลักพันพอแต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้หรือจะเสียนะเพื่อนนะก็มาเลยครับไล่ bet ไปก่อนครับ bet 3 บาทจัดไป ล้างหน้าไก่ไปก่อน3ทีนะเพื่อนนะตามสูตรของบังพารวยอยู่แล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้บังด้วยนะครับผมนะ ไปทีที่3จัดมา ไปครับ10หมุน auto สุดจัด การไล่ bet ง่ายๆนะเพื่อนนะ มาดิครับ ก็มาดิครับ จัดมาเอดอกนี้สวย สวยดีครับ10ช่องหนึ่งน้อยโอ้โห ยาวไปลูกพ่อยาวๆไปแมวลักกี้วันนี้ทำงานหน่อยนะ จั ดมา ซูชิมาดอกนี้สวยดีครับ จัดไปดีเจ โอ้โห scatter ยังไม่มีเลยนะยังไม่มีเลยนะคิงดอกนี้สวยอยู่ โอ้โหไปครับผมขยับ bet นะขยับ bet 5 บาทครับผมไป3ล้างหน้าไก่ไป3ทีตาม step บังพารวยจัดมา คิงมาดอกนี้สวยยังไงมีต่อว่าซูชิมาสวยครับ ยังไงจังหวะนี้ไปไหลไปสวยเจมาต่อจัดไป มีต่อไหมซูชิสวยครับผม เจมาต่อคิงต่อสวยดีไหลไปดูพ่อโอ้โหดอกนี้ สุดจัดไปครับทีที่2ล้างหน้าไก่ทีที่3ไป ไปครับ10หมุน auto เหมือนเดิมตามเคยครับผม เคดอกนี้จัดไปดีครับ จัดมาดิครับ จังหวะนี้ยังไง10ปังเข้าไปวายมีต่อเปล่าใบพัดมาสวยครับสวยจังหวะนี้ คิวมาต่อโอ้โหไหลไปเลยสวยดิ จังหวะนี้ใบพัดมาโอ้โหสุดจัดดอกนี้เพื่อนโอ้โห เหลือจะเชื่อครับโอ้โหแตกนอกโหดมากครับวันนี้พี่แมวสุดจัดโอ้โหดอกนี้ เต็มคาราเบลครับผมเต็มคาราเบลนะเต็มคาราเบลดอกนี้เงินรางวัล super mega 615 บาทเต็มข้อครับเพื่อนโหดจัดโหดมาก โอ้โหเอาเรื่องพี่แมวลัคกี้วันนี้ สุดๆไปเลยครับผมสุดๆไปเลยนะ สุดๆไปเลย เอา scatter เฉย เข้า scatter 4ตัวเฉยมาแล้วครับ bet 5 บาท สุดจัดวันนี้พี่แมวของจริงอะ ของจริง เอาเรื่อง มาดิครับ โอ้โหมาด้วย scatter 5ตัว12หมุนไปยาวๆนะเพื่อนนะ12หมุนไปยาวๆจัดมา ซูชิจังหวะนี้จัดไปดิครับโอ้โห ไปดิไปต่อเลยขวดไปยับยับยาวๆ ดูท่าทางแล้วจะเกลือหรือเปล่าตัวคูณมาคูณ10แล้วนะตอนนี้นะคูณ10แล้วนะ โอ้โห พาขึ้น ยังไงพี่แมวขออีกทีเดียวคูณ14ขอสักที2ทีก็ได้นะครับ เนี่ยจังหวะนี้ คูณ22กดมา33 บาทมีต่อเปล่าโอ้โหเสียดายว่ะ เสียดายนะคูณ22นะเหลือ5หมุนนะยังไง จังหวะนี้ ข้าวปั้นลงหน่อยช่องหนึ่งโอ้โห เดี๋ยวโอ้โหคูณมาเยอะมากนะเพื่อนนะ28แล้ว จังหวะนี้ซูชิยังไงครับผมดอกนี้กดมา90 อีกทีเดียว ยังไงยังไงอีกทีเดียวยังไงยังไงครับเนี่ยยังไง จัดมาสวยจัดดอกนี้เจมาต่อสวยจัดซูชิต่อโอ้โห มาดิ ซูชิช่องสองหน่อยสวยดิดอกนี้โอ้โห เต็มข้อแล้วไปแล้วครับเต็มข้อแล้วเต็มแข้ง สุดจัดนะเพื่อนนะวันนี้ ทั้งนอกทั้งในครับผมพี่แมวลักกี้เนโกะของเราจัดไปดอกนี้กดไป562 บาท เงินรางวัลรวมดอกนี้กดเท่าไหร่ครับผม จัดมา715 บาทเต็มคาราเบลโอ้โห สุดจัดสุดจัดไปต่อเลยครับผมไปต่อเลยนะ โอ้โหทุนน้อยต่อยหนักอีกแล้วทุนน้อยต่อยหนักอีกแล้วกดไปเลยดีกว่าโอ้โหมาอีกแล้วครับผมสวยจัด จัดไปสิจัดไปที่ลูกคอยาวๆโอ้โหเข้า2ทีติดเหลือจะเชื่อ คูณ8ไปแล้วทีแรกยังไง คูณ10มาอย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ จังหวะซูชิจังหวะนี้ดอกนี้กดมา42 บาทเคลงมาสวยจัดมา56เอช่อง1สวยดิไหลไปจังหวะนี้10ช่อง1หน่อย ดอกนี้กดมา161 บาทไปครับเงินรางวัลก้อนโต โอ้โหสุดจัดเลยนะเพื่อนนะสุดจัดเลยนะแมวนี้ ของจริง แมวลักกี้วันนี้ของจริง ไล่ bet การไล่ bet ง่ายๆ10มาลงช่อง1หน่อย เคมาแล้ว10ช่อง1สวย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 โอ้โห ไปครับผมดอกนี้กดมาอีก366 บาทโอ้โหสุดจัดเข้าฟรีเกมติด2ทีเหลือจะเชื่อ ของจริงอ่ะ ของจริง โคตรโหด มาดิครับทุนน้อยต่อยหนักนะ ซองดอกนี้กดอีก250โอ้โหไปดิครับ เต็มคาราเบลไปดิ super mega มาอีก250สวยจัด เต้นโชว์ไปทีดอกนี้ โอ้โหก็มาดิครับเงินรางวัลรวม727 บาทโอ้โห เพื่อนสุดจัดนะสุดจัดนะเพื่อนนะ ไปต่อนะไปต่อนะไปต่อเลยนะ ก็มาเลยครับขยับ bet เลยนะครับ ไปครับ bet 7 บาทล้างหน้าไก่ไป3ที ไปดี โอ้โหเสียดายเขาปานช่อง2มากเมื่อกี้ ไปซูชิ ยังไง ไปครับผม10หมุนออโต้ตามเคยนะครับ จัดมาซูชิ สวยดอกนี้เข้าปั้นหน่อย ยังไง จัดมาดิครับ จัดมาดิครับ เฮ้ยคิวช่องหนึ่งหน่อยสวยๆ ห่างหายแต่ไม่ห่างเหินดอกนี้จัดมา4 บาทเป็น8 บาทคูณ2จัดไปดี โอ้โห ต้องขยับ bet แล้วขยับ bet นะ bet 9 บาทไปครับล้างหน้าไก่ไป3ทีเพื่อน ล้างหน้าไก่สวยไป3ที ตาม step บังพารวยครับผมไป10หมุน auto จัดไปครับผม ของจริงอ่ะบังพารวย สุดจ้าดประหลัดบอก ยังไงอย่างเงียบสิ โหมาเลยครับ คิงดอกนี้81 บาท จัดไป ไปดิครับ จังหวะนี้ตัวคูณมาอีกแล้วมาอีกแล้วขยี้อีกแล้วขยี้อีกแล้วมาอีกแล้วดอกนี้ขยี้อีกแล้วจัดมาดิครับสวยจัดดอกนี้ไปดิครับ ของจริงคิวมาไหลไปยาวๆลูกพ่อสวยๆโอ้โหเหลือจะเชื่อ ของจริง ก็มาดิครับ สามหมุน โอ้โห มาดิครับ10 10จังหวะนี้กดมาดิดอกนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงครับผมใบพัดช่อง2สวยๆหน่อยเอาใบพัดดอกนี้เต็มข้อล่อเต็มแข้งดอกนี้โอ้โหแตกนอกมา 2,000 ฝาเหลือจะเชื่อครับพอเลยครับผมพอนะโอ้โหยังไงอะของจริงมาบังพารวยเทคนิคดีๆจังหวะนี้ดอกนี้ครับกด มา 2,924 บาทเงินรางวัล super mega ครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งพอครับผมพอครับเลิกครับเลิกนะเลิกนะ เลิกครับผมจัดไปครับผม จัดไปครับเพื่อนนะพอเลยครับผมพอนะโหทุนน้อยต่อยหนักบวกมา 4,000 ฝ่าบวกมา 5,000 นะจังหวะนี้ครับผมเพื่อน สำหรับวันนี้บังต้องขอตัวลาไปถอนเงินก่อนครับเพื่อนๆคนไหนอยากให้บังเล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยเดี๋ยวบังมาจัดให้ครับผมนะเทคนิคดีๆมีให้ชมทุกวันนะครับผมนะ กับบังพารวยครับผมนะวันนี้สวัสดีครับ